คุณนิศาจากสกลนครสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนิสาวันนี้มีปัญหาอะไรเอ่ย
อยากจะถามว่า เรื่อง รับจ้างกรีดยางอะค่ะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเขาเยียวยามาลูกน้องไม่มีใครได้เลยค่ะ
หืม
เดี๋ยวนะคะเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวพูดชัดๆนิดนึง
เรื่องว่าอยากจะร้องเรียนว่าที่ลูกน้องอะรับจ้างกรีดยางแต่ทีนี้ว่า เถ้าแก่น่ะได้ เกษตรกรหรือว่าสวนยางอย่างนี้ค่ะลูกน้องเขาบอกว่าให้แบ่งลูกน้อง สมมติว่า100อย่างนี้ให้แบ่งลูกน้อง40เถ้าแก่ 60แต่ทีนี้ว่า
อืม ครับ
เขาไม่อยากแบ่งเขาจะอ้างว่าบางทีเขาขึ้นไปลงทะเบียนเขาก็จะบอกว่า กรีดเองมั่งบางทีก็ให้ญาติเขาไปลงแทนมั่งไม่ให้ลูกน้องอย่างนี้ค่ะ
อืม
จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นว่าทุกจังหวัดเลยค่ะ
อืม
ที่หนูรับจ้างอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นปัญหาเลยเป็นปัญหาที่เจ้าของสวนน่ะ
คือ
เวลาเขาประ
ค่ะ
คือถ้ากรณีเนี้ยมันจะมีปัญหาตอนกรณีที่รัฐจ่ายส่วนต่างถูกไหม
ค่ะค่ะ
ถ้ารัฐไม่จ่ายส่วนต่างไม่เกิดปัญหาแต่พอรัฐจ่ายส่วนต่างเนี่ยนะครับเจ้าของสวนนี่ก็จะรับเงินไว้เองทั้งหมดไม่ไปแบ่งให้
ค่ะ
อืม
ลูกจ้าง
คือคุณนิสาเป็นคนที่รับจ้างทำนากรีด
นะซึ่ง
ค่ะ
ยาง
นายจ้างแบบนี้ก็เอาเปรียบกันเกินไปอ่ะนะแทนที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปก็มันมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วแล้วเราไปขึ้นทะเบียนเป็นคนกรีดยางไหม
เขาลงเขาบอกว่าบางทีเขาก็ลงเอาเองบางทีเขาว่าให้เอาลูกน้องไปด้วยแต่ทีนี้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะให้ญาติเขาไปค่ะเขาจะ
คืออย่างนี้ครับ
ไม่เป็นญาติไม่ก็เป็นลูกเขาอย่างเงี้ย
อ่าคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยนายจ้างไปขึ้นทะเบียนเป็นคนปลูกรับส่วนต่าง
ค่ะ
ส่วนลูกจ้างก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นคนกรีดยาง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องมีนายจ้างรับรอง
ค่ะ
อืม
นายจ้างก็ไม่รับรองลูกจ้างก็ไปขึ้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นายจ้างกรีดยาง ถามว่านายจ้างกรีดเองไหมคือถ้านายจ้างกรีดเองก็ส่วนต่างก็ได้ค่ากรีดนั่นแหละแต่ว่าตัวเองมาเอาส่วนของลูกจ้างซึ่งตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์ถูกไหมมันก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จ่ายคนกรีดนะ
ใช่
ตัวเองไม่มีสิทธิ์ก็เลยเอาลูกของตัวเองเอาญาติไปใส่ซึ่งลูกเนี่ยบางทีอยู่กรุงเทพนู่นนะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ญาติก็ไม่ได้ไปกรีดคนพวกนี้ไม่ได้กรีดยางแต่เอาชื่อมาใส่เพื่อรับเงินว่าเป็นลูกจ้างกรีดยาง
สวมสิทธิ์ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ที่เขาจ่ายให้ด้วยใช
อื่ ม
ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าลูกจ้างจะไปทวงสิทธิ์นายจ้างบอกกูไม่จ้างมึงแล้วไปไปไหนก็ไป
อืม
เป็นปัญหาอีก
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับลูกจ้างชาวนาชาวนาที่ไปเช่าเหมือนกันเจ้าของนาบอกว่ากูไปลงเองนะ
ค่ะ
เองเป็นคนทำไปส่วนต่างฉันได้
อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนี้อยู่ครับเป็นอย่างนี้อยู่ต้อง
ค่ะ
ทำยังไง
คือมันแก้ยากครับเรื่องนี้นะ
นั่นแหละ
มันแก้ที่นายจ้างที่ไม่มีคุณ
หนูก็เลยอยากจะให้ฝากถึงรัฐบาลด้วยค่ะถ้าทีนี้คนมีนา คนที่ไม่มีสวนยางที่รับจ้างอย่างเดียวนี้ก็แย่สิ
อืม
คือ มันอยู่ที่คนน่ะนะคือรัฐบาลก็ให้แล้วนะ
ค่ะ
ให้ลูกจ้างก็ให้ให้เจ้าของสวนก็ให้ แต่พอถึงเวลาเจ้าของสวนไม่เอาลูกจ้างไปขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ค่ะ
ลูกจ้างจึงไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้รัฐจะช่วยยังไงกับนายจ้างกับเจ้าของสวนที่เอาเปรียบแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ระบบตรวจสอบ
ที่จริงเนี่ยค่าปุ๋ยเนี่ยให้คนกรีดเนี่ยช่วยออกนะคะไม่ใช่ว่าไม่ช่วยออก
อืม
ค่ะ นี่แหละปัญหาหนักเลย
พี่จดเบอร์นี้ไว้หน่อยได้ไหม
เบอร์ไหนคะ
024332222เนี่ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคอยสักครู่นะคะ
อืม
แย่จริงค่ะหนูน่ะเป็นคนรับจ้างเนี่ยแย่มากๆเลยมาหลายปีกระทบมาหลายปี
เพราะว่า ใช่ใช่เข้าใจ
อ
แล้ว
เข้าใจเข้าใจถ้าเราจะไปขึ้นทะเบียนเขาก็ไม่รับรองก็เราก็ไปขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ื ม
ค่ะเพราะว่าเข้าสวนมากเขาจะเอาญาติเขาหรือไม่ลูกเขาเนี่ยทั้งที่ลูกเขาญาติเขาไม่ได้กรีดเลย
เออ เราก็ ให้เราไปหาเจ้าของสวนใหม่มีไหมอ่ะ
ก็หนูลองดูแล้วแต่ว่าทุกครั้งนะคะ
อืม
จะมีปัญหาอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
เราก็ แทบจะไม่มีทางเลือกใช่ไหมคนอื่นก็มีปัญหาเดียวกันสวนอื่นก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
อื
เจ้าของสวนกินในส่วนของลูกจ้าง
มอืม
ผมว่า
ค่ะ
คือถ้ามั่วกันอย่างนี้มากอ่ะ คือยังไงจะบอกเฮ้ยยกเลิกไม่จ่ายให้ลูกจ้างกรีดยาง
ค่ะ
อ้าวไอ้เจ้า
มันก็ไม่ยุติธรรม
สวนดีๆเขาก็จ่ายอ่ะเออก็
ใช่
ค่ะ
เหลือเจ้าของสวนที่ไม่ดีอ่ะแล้วเอาเงินของลูกจ้างไป
ค่ะ
ระบบตรวจสอบได้ไหมอะอย่างเงี้ย
คุณโทรไป 024332222นะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เบอร์อะไรคะ
4302433
เดี๋ยวก่อนนะคะพูดช้าๆค่ะ
คุณพร้อมจดยังอ่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
02
02
433
4 3 3เหรอคะ
ใช่ครับ ที่เหลือเลขสองหมดเลยสี่ตัวเลขสองสี่ตัว2222อ่ะ
จะอะไรอีก 22เหรอคะ
ใช่ครับ
2 2กี่ตัวคะ
สี่ตัว
2 2ค่ะ
เลขสองสี่ตัวนะเป็นเบอร์การยางแห่งประเทศไทยโทรไปแจ้งเขาหน่อยนะครับโทรไปเพราะว่าเราก็เคยคุยเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณนิสาครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ